Good evening, ladies and gentlemen. Now presenting the twin brothers of Siam, Chang and Eng.
คือเราว่าอินจันมันถือว่ามันเป็น iconic ของประเทศไทยได้เลย เพราะว่าเขาเติบโตมาแล้วก็มีชื่อเสียงในต่างประเทศที่อเมริกาเขาเป็นโชว์แมนที่อยู่ที่นู่นแล้วก็โด่งดังมากทำให้ต่างประเทศเนี่ยรู้จักคำว่า Siamese Twin ก็เพราะเขา เพราะฉะนั้นคอนเทนต์เนี่ยมันค่อนข้าง global มันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องอยู่ในแค่ประเทศเราแหละ มันเป็นเรื่องที่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ เราเลยเลือกเรื่องนี้มาเล่า มันต้องมีมุมมองที่แปลกใหม่ แล้วก็วิธีการเล่าที่ทันสมัยขึ้น ในปัจจุบันเรามีคอนเทนต์ให้เสพเยอะมาก เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าเราเลือกอะไรก็ได้ที่เราอยากเสพ เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นที่จะต้องเล่าเรื่องที่เหมือนกันแล้ว มันเปิดกว้างมากแน่นอนแหละมันก็ต้องมี production value มากขึ้นในการทำงาน แต่เรื่องบทเรื่องเนื้อหาหรือเรื่องคอนเทนต์ที่เราอยากจะนำเสนอมันก็ต้องค่อนข้างตอบโจทย์ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นหนังรักหนังตลกมันก็สามารถทำได้หมด แต่แค่ว่าเราจะเอาส่วนผสมแบบไหนเข้ามาให้มันลงตัวมากกว่าเราชอบสายดราม่าสาย dark หน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นความสนใจเป็นพิเศษอะไรเงี้ยเราชอบแบบสะท้อนความเป็นมนุษย์อะไรพวกเนี้ยเราเราเราจะชอบเป็นพิเศษอะไรเงี้ยครับผมคิดว่ามันเป็นแพลตฟอร์มมันเป็นที่ออกอะไม่ว่าจะเป็นโรงหนังหรือสตรีมมิ่งมันแค่เป็นที่ที่งานของเราจะออกไปแต่คุณภาพงานน่ะมันอยู่ที่เรากำหนดคุณภาพงานเนี่ยสำคัญที่สุดเป็นคนไทยเราต้องทำคอนเทนต์ให้มันมีมาตรฐานเทียบเท่าของสากลแล้วก็คอนเทนต์ของเราจะได้ไปสู่ระดับโลกได้